อีพี่มานานมาหากูแถวว่า อีห่านี่ตลอดเลยโอ้ยมาสวยตลอดเฮ้ยบ่ไหวแล้วโทรหามันก่อนนะ จะเป็นมาสวย ตลอด ฮัลโหล อีพิมพ์มึงอยู่ใส่คะเมื่อไหร่มึงจะมารับกูโอ้กูถ่าโดนแล้วได้เอออีอัน กูกำลังไปแล้วกำลังไปแล้วเออบืนหนึ่งบืนหนึ่ง จำสองนาทีสองนาทีฝ่าวมาเร็วๆเออ ว้ายอีพิมพ์โอ๊ย ป๊าดพิมพ์มึงมาขับรถแห้งปะนันตีผมฟูปะนันโอ้ยกูไปทางไกลเว้ยกูบ่ไปนะมึงได้ขาดแบบเฮ้ยแต่ยาน เอากระฉันเฝ้ามาหาเธอเด็กเพื่อนสาวโอ้ย หยุดเลยบ่ต้องไปไหน
ปัญหาผมหยือเป็นสังกะตังเหมือนหางไก่จะหมดไปนะคะ เพียงแค่ใช้เมจิ Butterfly Pea Hair Serum สูตรซองสีขาว ตัวนี้นะคะจะช่วยตกแต่งเส้นผมและสารสกัดจากดอกอัญชันที่ช่วยบำรุงเส้นผมให้แข็งแรงมากยิ่งขึ้น ตัวต่อมานะคะเมจิ Butterfly Pea Perfect Brown Hair Serum ตัวนี้นะคะจะช่วยปกปิดเส้นผมหงอกทำให้ผมดูดกดำเป็นธรรมชาติมากๆเลยค่ะ หาซื้อได้แล้วนะคะวันนี้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขา Shopee และ Lazada ค่ะ อย่าลืมไปลองกันเยอะๆนะคะ